มาค่ะ สวัสดีค่ะ ใครปวดแข้งปวดขามาทางนี้นะคะ หมอยงค่ะ หมอยงเป็นได้หลายหมอนะคะทุกคน หมอหมู
สวัสดี
หมอวัว หมอนวดนะคะ นวดขานวดแข้ง นี่ค่ะ ใครปวดขาแข็งแข็งปั้นปั้นก็ต้องมาลองดูนะคะ เนี่ยแต่ดอนลองแล้วค่ะ สบายไหมพ่อ <laughs> ใช้หินนะคะทุกคน ใช้หินนวดมันก็จะเบานะคะ ใหม่ๆยายดาวก็ไม่ชอบนะนวด แต่พอยายยงนวดให้แล้วมันจะเบาค่ะ ปวดหัวก็หายค่ะทุกคน มันจะเบาไปเลยนะคะ
มุกนี่ไว้อีปล่อย
เนี่ยค่ะ มาลองนะคะทุกคน ใครที่ปวดแข้งปวดขานะคะ ไปที่ไหนไม่หายลองต้องลองหมอยงนะคะ
ถือว่าหมอป่า
หมอยง สนใจคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ บริการถึงที่นะคะ ถ้าอยู่ในใกล้ๆละแวกบ้านแกเนาะไม่ไกล หมอยงไปนวดให้ค่ะ จากเดินไม่ได้ก็เดินได้นะคะทุกคน ก็เป็นบางคนนะคะ ต้องลองนะคะถึงจะรู้ จ้า จบคลิปแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ